สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะพอดีนะคะมาเจออาจารย์ตอก
สวัสดีครับ เออ
เห็นไหมคะอาจารย์ตอกเห็นแบบว่าอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ครับ เออ ตอกเส้น
ตอกเส้นอ๋ออาจารย์ตอกเส้นเนาะค่ะเนาะ
ตอกเส้น ตอกเส้นนี่ตอกเส้น
โอ้ อืม เขาเอิ้นหนังคือจังหนังสติ๊กอะเนาะ
อืมเป็น
อืม
มีหลายแบบ
อ๋อมีหลายแบบ
มีหลายแบบ
ค่ะ
มีแบบนี้ก็มีรีดได้
อืม
ดัมเบลก็มี
ค่ะ โอ้ใหญ่มากเลยเนาะตอกเส้นนะคะ
นี่ใหญ่มากตอกเส้น
ดีขึ้นไหมคะ
หายทุกคน
โอ้หายอยู่
นะ หายทุกคนส่วนมากจะหาย
ค่ะ
ส่วนมากจะหายทุกคน
อืม ค่ะวันนี้มีโอกาสนะคะมาเจออาจารย์ตอกเส้นนะคะ
จะ ดัมเบลลืมดัมเบลไว้ตรงนี้ไม่เป็นไร
อืมค่ะไม่เป็นไรค่ะมาเจออาจารย์ตอกเส้นได้ข่าวว่า เจอตัวเด็ดๆด้วยนะคะเมื่อกี้
อ๋อตัว เมื่อวาน
อืม
ตอนบ่ายๆตอกเส้นให้หลวงตาสายรุ้งนะ เจอเลข539ที่ปลายขา ที่ปลายนิ้วขาท่านนิ้วโป้งท่านนะตรงนี้เห็นทำตัวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็
อืม
เพื่อมีโชคกัน
ค่ะเผื่
เพื่อมีโชคกัน
อมีโชคเนาะค่ะก็
เพื่อมีโชคกัน
จ้ะอาจารย์ตอกเส้นก็ให้เป็นแนวทาง
ครับ ในทางให้คิด
ค่ะอาจารย์ก็ไม่ได้บอกเลขหรอกแต่ว่าเมื่อกี้เห็นคุยเนาะ
เห็นคุย
ก็เลยว่าตอกเลขแล้วเจอ
เจอต่อเส้นเจอเลข
เออตอก ตอกเส้นแล้วเจอเลขประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม
เจอเลข 3 ตามตัวตรงเห็น539 ขึ้นเลย
ค่ะ
ผมก็งงเหมือนกันแต่นี่ให้เล่นให้คิดกัน
อื
ไม่ได้บอกเลขให้คิดกัน
ม ค่ะ โอ้ตัวแดงไหมคะ
ตัวไม่แดงเป็น
ตัวใหญ่ไหมคะ
เหมือนว่าเส้นเอ็นมันขึ้นเป็นเลขนะ
โอ
ผมงง้เหมือนกัน
ตอกแล้วเส้นเอ็นมันขึ้นเป็นเลข 3ตัวเลย
มันเป็นเลขตรงนี้3ตัวเนี้เลยเห็นตัวนี้
โอ้ อ๋อตรงนั้นเลย
เห็นตัวนี้เลย
โอ้ตรงขาเลย
ตรงกลางเลย
อ๋อ นะคะอาจารย์ก็ให้เป็นแนวทาง ค่ะเดี๋ยวถามอาจารย์ก่อนเนาะอาจารย์
ครับ
ที่ว่าอาจารย์พูดไม่ชัดอาจารย์เป็นไรนะคะ
เส้นเลือดสมองตีบ
เส้นเลือดในสมองตีบ
ได้เป็น1 ปีแล้ว
อ๋อ
ตั้งแต่ต้นเดือนเมษาปีที่แล้ว
อืมไม่ใช่เมาเนาะ
ไม่ได้เมา
ไม่ได้กินเหล้านะคะ
ไม่ได้กินเหล้า
อ๋อ
รักษาตัวเองก็ ตอนนี้ก็ เดินรักษาคน
อืม
รักษาคนด้วยใจ
ค่ะ
แล้วทุกคนศรัทธา
จ้ะ
ไม่ได้เรียกตังอะไร
อืม
ใครเปิดเอว ก็รักษาได้มาที่หาหลวงตาสายรุ้งเดี๋ยวติดต่อผมมาประจำ
อืม
ก็
อืม
วิ่งรักษาทั่วไป
ค่ะ
ถ้า ตอนไหนจะเปิดร้านทีนี้ ไม่ได้เที่ยวนั่นที่นี่ผมชอบเดินเที่ยวด้วย ก็เลย
อืม
ตอนนี้ไม่เปิดดีกว่า
ขับรถมาเองเลยใช่ไหมคะ
ขับรถมาเอง
คันนี้เลยเปล่าคะ
คำนี้
โอ้ 7812ศรีสะเกษนะคะทะเบียนรถคันนี้เลยขับมาเอง
ขับเอง
ตอนแรกแอดมินีคิดว่าเมาหรือเปล่าไม่ได้เมาเนาะค่ะเนาะ
ไม่เมาไม่ได้กินเหล้าไม่ชอบกินเหล้า
อ๋อ ค่ะ
ไม่สูบบุหรี่
คือไม่สบายเส้นเลือดในสมองตีบค่ะพูดก็เลยไม่ค่อยชัดเท่าไรเนาะค่ะเนาะ
เป็นเส้นเลือดสมองตีบ ไม่ใช่ เริ่มจากเบาหวานก่อน
อ๋อ
ทีนี้ขาดยาเบาหวานเลยเดือนหนึ่งเลยเชื่อมโยงกัน
อืม
ทีนี้เราต้องดูแลตัวเองดี
ค่ะต้อง
ออกกำลังกายทุกวัน
จ้ะ
เป็นยาวิเศษเอาชนะจะได้อยู่นานๆหน่อย
ค่ะ ค่ะต้องรักตัวเองเนาะค่ะรัก
ครับ ต้องรักษาตัวเอง
ค่ะ
อย่าประมาทชีวิต
ค่ะ ขับรถมาได้ไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะ
ดีครับ ขับรถได้ปกติมือแขนเริ่มตอนได้ตายครึ่งตัวแล้ว
อ๋อ
ฟื้นขึ้นถือว่า
ฟื้นคืน
บุญยังมีอยู่
อืม
ฟื้นตัวเร็วคือเราดี
อื มค่ะ
ได้แค่นี้ก็ดีแล้วแต่ พูดไม่ใช่ไม่เป็นไร
ค่ะ
พูดไม่ใช่
ขอแต่ว่าเราเดินได้แข็งแรง
ได้เล่นได้ ทำได้ทุกอย่าง
จำได้ทุกอย่างแล้วใช่ไหมคะอ๋อดีค่ะดี
ทำได้ทุกอย่าง ดี ถือว่าโชคดีนะ
ค่ะแล้วก็เดิน รักษาคนด้วยเนาะ
เดิน ช่วยเหลือคนที่ไม่สบาย
จ้ะ
ทั้งมองเห็นและก็มองไม่เห็น
อืม เครื่องมือของอาจารย์ที่ว่าตอกเส้นนะคะนี่
ก็มือ
นี่นะคะ อืมมาก็เจออาจารย์ไม่เคยเจออาจารย์เลยเนาะ ค่ะมาวันนี้ก็เจออาจารย์แล้วก็โชคดีด้วย
ครับ ถือว่าโชคดีปกติ
ค่ะ มีบุญสัมพันธ์ค่ะอาจารย์
ผมไปทั่วนะ ไปทั่วเลยเดินไปทั่ว
อืม
บัวเชษสังกะภูคานไปทั่ว
อืม
ถือว่าโชคดีนะ วันนี้จะไปต่อแต่รอลงตาหมอนตอกเส้นเทพริกมาพอดี
โอ
จะไป้ต่อเสร็จแล้ว
ค่ะ อันนี้ตอกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ตอกเสร็จแล้ววันนี้น่าจะตอกได้10
อืม
คนแล้ววันนี้
อืม
ถือว่าครึ่งวันนะได้10 คนก็ถือว่า
ค่ะ
ได้ช่วยกันเยอะได้เยอะ
จ้ะ ค่ะตอนนี้ประทานโทษนะคะอายุเท่าไรแล้วเนาะค่ะ
ครับ 47ครับ
47
ครับ
อืม47เป็นพี่ของแอดมินี ปีหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ผมน่า เกิด19น่าจะ40 48แล้วนะ น่าจะเกิด 19
47 47นี่แหละจ้ะ 19นี่แหละจ้ะ
ครับ ครับ47นะ
ค่ะถ้า20 46ปี
ใช่นะ <chuckles> นะ
จ้ะ เออ ค่ะ วันนี้ก็มา ได้ให้แนวทางเนาะค่ะเนาะ
ให้แนวทางไปคิดกัน
ปกติ แล้วอาจารย์นี่เป็นคนที่ชอบเสี่ยงดวงไหมคะ
ไม่อาจารย์ไม่ชอบเสียงดวงเท่าไรถ้าได้ไม่ค่อยชอบเสียงดวงเท่าไร
อืม
แต่ ถ้า นานๆทีเจอได้ทีหนึ่งก็แล้วแต่จังหวะ
ได้เคยได้ไหมคะ
เคยถูกทองตัวบ่อยแต่ ถูกต้องตอนไป
อ๋อสมมติว่างวดนี้ไม่ถูกไปถูกงวดต่อไป
งวดไหนเด็ดผมซื้อ
อ๋องวดไหนเด็ดผมซื้อ
งวดไหนไม่เด็ดไม่ชัดผมไม่เล่น
อืม
ถ้าเลขชัดผมเล่น
แต่งวดนี้ชัดไหมคะที่เห็นที่ขา
เห็นชัด ชัดเจนแต่ไม่แน่ใจนะว่าจะออกไหมทางนี้ตรงนั้นต้องเสี่ยงดวงดู
อืม อืม ค่ะ
ผมก็เสี่ยงดูเด้ เคยเล่นเลขชัด บางครั้งอาจารย์ผมบอกว่า ชัดเจนเล่นได้ บางครั้งก็บอกไม่ชัดเล่นหน่อยๆผมก็เชื่ออาจารย์
อืม
แต่วันนี้ตกโดยเองเห็นเลขก็ไม่แน่ใจจะออกไหมทางนี้ทางนั้นเราก็
อ๋อ อืม
ให้แนวทางไปเพื่อคนชอบเสี่ยงดวงกันได้เสี่ยงดวงกัน
ค่ะ ตอกเองเห็นเองเลย
ตอกเองเห็นเอง
อื
<laughs> งงเหมือนกัน
มสาม โอ้ สามตัวตรงเลยเนาะ
3ตัวตรง539 3 ตัวตรงเลย
อืม 539 3ตัวตรงเลยนะคะแนวทางจากอาจารย์ตอกเส้นนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับ อาจารย์ก็คือ
ก็ให้ท่านผู้ชม รับชมเป็นเพียงแนวทางแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะก็มาเจออาจารย์ครั้งแรกอาจารย์ก็ได้ให้แนวทางที่ว่าตอกเส้นและเจอเลขนะคะ
ดี
ก็ขอให้โชคดีเนาะ อาจารย์ก็ให้เป็นแนวทางกับ FC ทางช่องมณี channel นะคะ
ครับ
ค่ะก็แอดมินก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่ได้ให้แนวทางเนาะค่ะทางช่องของเราเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์จ้าสวัสดีจ้าค่ะ
ครับครับครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสรุปตัวเลขนะคะท่านผู้ชมนะคะที่ อาจารย์ตอกเส้นนะคะบังเอิญมาเจอนะคะก็ได้ให้แนวทางนะคะกับแอดมินีนะคะ เจอเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ตอกเส้นแล้วก็เจอ ตัวเด็ดตัวเลข3ตัวนะคะ อย่างใหญ่อย่างชัดเลยนะคะว่าอย่างนั้นนะคะ539ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ รวยๆนะคะมีโชคมีลาภนะคะ ค่ะแอดก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชม FC แฟนช่องรับชม ขอให้โชคดีนะคะขอให้รวยๆ มีโชคมีลาภนะคะแนวทางนะคะ จากอาจารย์ตอกเส้นนะคะขอให้ โชคดีค่ะเดี๋ยวแอดลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ